วันนี้เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะ ก็มีหลายพื้นที่จัดกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็มีการไปสำรวจตรวจสอบกันมานะคะสำหรับกลุ่มอาชีพที่มีการสูบบุหรี่มากที่สุดนะคะ ก็พบว่ากลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเป็นอีกหนึ่งอาชีพค่ะที่สูบบุหรี่มากที่สุดนะคะ เนื่องจากว่ามีเวลามากพอค่ะในระหว่างที่รอผู้โดยสารที่จะมาเรียกใช้บริการนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญทีเดียวนะคะที่ส่งผลทำให้มีผู้ได้รับผลกระทบจากการสูบบุหรี่ในครั้งนี้อยู่ไม่น้อย คือทั้งตัวของคนสูบเองแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างด้วยนะคะ วันนี้มีเรื่องราวของกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ค่ะที่นำเทคนิคการเลิกสูบบุหรี่มาฝากกันค่ะ
สุทินกีโรจนีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างในซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบหก เป็นผู้หนึ่งที่เลิกสูบบุหรี่ได้สำเร็จ หลังจากสูบบุหรี่มานานกว่า สิบ ปี และสูบบุหรี่วันละ หนึ่งถึงสอง ซอง โดยในช่วงเวลาที่สูบบุหรี่คือขณะที่รอผู้โดยสาร พร้อมยอมรับว่าการเลิกสูบบุหรี่ทำได้ยาก เพราะพยายามมาหลายครั้ง ครอบครัวเป็นกำลังใจสำคัญที่ทำให้เลิกสูบบุหรี่ได้ส่งผลให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น และมีเงินเหลือเก็บจุนเจือครอบครัว พร้อมบอกเล่าถึงเทคนิคการเลิกสูบบุหรี่ของตนเอง ว่าจะเคี้ยวเม็ดมะขามคั่วแทนการสูบบุหรี่ เช่นเดียวกับชัยพรหาชัย ที่เลิกสูบบุหรี่ด้วยการกินลูกอม
ลูกสาวบอกทุกวันเลยพ่อหยุดได้แล้วพ่อหยุดได้แล้วเขาว่ามาเจอนั่งสูบอยู่เนี่ย อมลูกอ่อน อมลูกอมเนี่ย ไม่ใช่บางทีผมก็ซื้อบางทีก็ไม่ซื้อนี่นะ เออเวลาอยากบุหรี่ค่อยอม ใช่ได้โล่ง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 สบาย ลุงว่าสบายนะ
โล่งหายใจสะดวก
เออ คิดว่าไม่สูบ โชคดีแล้ว ว่าอยากเลิกมานานแล้ว
เคยเลิกมาสองหนแล้วเลิกไม่ได้อะตอนนั้นก็ใจยังไม่หนักแน่นพอตอนนั้นน่ะ พอเข้าร่วมโครงการนั้นเขาได้กับคุณป้าได้กับนี้ สัญญากับตัวเองและครอบครัวว่าจะเลิกให้ได้บุหรี่ก็พูด ครับก็เลยบอกก็ เมียกับลูกว่า เลิกเหล้าได้แล้วทำไมบุหรี่จะเลิกไม่ได้ผมใช้เม็ดมะขามคั่วนะ อมอมไว้อมอมไว้ไม่ให้ปากมันว่างอะไรเงี้ยก็เลยไม่ไม่ไม่นึกถึงมันอ่ะ
ทั้งสองคนเป็นหนึ่งใน หกสิบ คนของกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างในตำบลบางจาก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ที่มีกว่า หนึ่งพัน คน ต้องการเลิกสูบบุหรี่อย่างจริงจัง จากผลการสำรวจกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ ยี่สิบสอง วิน จำนวน สองร้อย คน ของสมาคมส่งเสริมสิทธิชุมชนเพื่อการพัฒนา พบว่าผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์แบ่งเวลาทำงานเป็นสองช่วง คือช่วงเช้าและช่วงเย็นร้อยละเก้าสิบสูบบุหรี่ เฉลี่ย หนึ่งถึงสอง ซองต่อวัน สูบตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น ส่วนใหญ่สูบบุหรี่ระหว่างการรอรับผู้โดยสาร สามารถเลิกสูบบุหรี่ได้ แปด คน และสูบบุหรี่น้อยลง สามสิบหก คน
เลิกเด็ดขาดแล้วคือไม่หยิบเลยใจแข็งแปดคนแล้ว คนลดละ เลิกคนลดเนี่ยหนึ่งซองมาเหลือครึ่งมาเหลือสามมวนมาเหลือสี่มวนเนี่ยประมาณสามสิบหกคน เราจะสร้างตัวอย่างว่ามันเลิกได้นะบุหรี่นะ มันมันช่วยกันได้ ขอเพียงให้เราเข้มแข็งมีกำลังใจครอบครัวเข้าใจ นะสังคมช่วยกัน
การให้ความรู้และความเข้าใจกับกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง ซึ่งเป็นอาชีพอิสระให้ตระหนักและเล็งเห็นถึงภัยของบุหรี่ นอกจากจะส่งผลดีต่อสุขภาพ อย่างช่วยลดค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปกับการสูบบุหรี่ อีกทั้งกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างที่เลิกสูบบุหรี่จะเป็นต้นแบบให้ความรู้กับผู้อื่นอีกด้วย สุรศักดิ์สุตพันธ์ถ่ายภาพ ธนิดาสง่างาม ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน